Travel Guide ทริปแสวงบุญสังเวชนียสถาน ประเทศอินเดีย เนปาล ทำไปเพื่อเป็นธรรมทาน เจตนาเพื่อให้ข้อมูลพุทธประวัติและสถานที่ในเบื้องต้น เพื่อพุทธศาสนิกชนไปเยือนสักครั้งในชีวิต ว่าจะได้พบเจออะไร และอาจจะได้คำตอบที่ติดอยู่ในใจของเรา เหมือนฉันที่ได้คำตอบนั้นแล้ว
บริษัทมายอง จำกัด เป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและซัพพลายสินค้าให้กับบริษัทห้างร้านและโรงงานอุตสาหกรรม และเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในโรงงาน สำนักงาน เครื่องมือช่าง อุปกรณ์ไฟฟ้า หลอดไฟ สายไฟ โคมไฟ
ตอนนี้อยู่ที่เกากาตากำลังจะไปต่อ มังคตนะคะ ต่อเครื่อง
คณะของเราออกเดินทางพร้อมกันที่สนามบินสุวรรณภูมิโดยสายการบินอินดิโก้นะครับ เหินฟ้าสู่โกลกาตาประเทศอินเดีย ซึ่งเวลาที่อินเดียจะช้ากว่าบ้านเราประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ที่ท่าอากาศยานนานาชาติโกลกาตานั้นมีเที่ยวบินทั้งภายในและระหว่างประเทศตลอดทั้งวัน สู่จุดหมายปลายทางหลายภูมิภาคทั่วโลกนะครับ อาคารผู้โดยสารนั้นจะแยกกันระหว่างอาคารภายในประเทศและระหว่างประเทศ สิ่งอำนวยความสะดวกนั้นค่อนข้างทันสมัยและมีมาตรฐานระดับสากล การบริหารจัดการต่างๆภายในสนามบินทำได้ไว และมีประสิทธิภาพครับ เจ้าหน้าที่สนามบินนั้นเป็นมิตรมากๆนะครับ เราผ่านพิธีตรวจคนเข้าเมืองและรับสัมภาระเพื่อเดินทางเข้าสู่สนามบินภายในประเทศ เราออกเดินทางกันอีกครั้งมุ่งสู่สนามบินคยาหรือบางคนจะเรียกว่ากายาก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ด้วยสายการบินเดิมคืออินดิโก สนามบินกายานั้นตั้งอยู่ที่เมืองคยารัฐพิหารนะครับ ประเทศอินเดียเป็นสนามบินขนาดเล็ก รองรับเที่ยวบินจากต่างประเทศและในประเทศเช่นเดียวกัน แต่ก็ห้อมล้อมด้วยทุ่งนาไกลเวิ้งสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ อาคารผู้โดยสารนั้นเล็กๆน่ารักกำลังดี แต่ข้างในนั้นก็ไม่มีอะไรมากนัก ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นด่านเข้าออกเดินทางเข้าสู่ประเทศอินเดียอีกด่านหนึ่งนะครับ เพื่อไปทัวร์แสวงบุญ คอยต้อนรับนักแสวงบุญชาวพุทธจากทั่วโลกนะครับ ที่มาสักการะสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราครับ เมื่อออกจากสนามบินเราก็มุ่งหน้าสู่วัดไทยมคธพุทธวิปัสสนาที่ตั้งอยู่ที่พุทธคยานะครับ รัฐพิหาร เป็นวัดไทยที่ได้สร้างที่พักเพื่อรองรับคนไทย ให้ได้มาพักและเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับ สำหรับอุณหภูมิที่ประเทศอินเดียนั้น ประเทศอินเดียนั้นร้อนจัดและหนาวจัดครับ ไม่มีลมและมีเมฆเป็นส่วนมาก ฤดูแล้งจะมีลักษณะแจ่มใสเป็นส่วนมากและร้อนตลอดปี ในระยะเวลาหนึ่งปีโดยทั่วไปอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ สอง องศาจนถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสทีเดียวครับ ตอนที่เราไปนั้นถือว่าอากาศค่อนข้างหนาวเย็นทีเดียว ดังนั้นควรต้องตระเตรียมเครื่องกันหนาวผ้าห่มไปให้พร้อมนะครับ วัดไทยมคธพุทธวิปัสสนานะครับ การเข้าพักจะจัดที่พักแยกชายหญิง ไม่นอนร่วมกันดังนั้นสามีภรรยาหรือคู่รักนะครับ ควรเตรียมพร้อมเรื่องกระเป๋าและของใช้ให้เป็นสัดส่วน จะได้ไม่สับสนดังเช่นคู่ของเรานะครับ ที่ไม่ได้เตรียมตัวไปแต่แรก ก็ต้องมาสลับใช้ข้าวของกันวุ่นวายทีเดียว เมื่อจัดเตรียมห้องหับและสัมภาระเรียบร้อย ก็เตรียมตัวเข้านมัสการ สังเวชนียสถานแห่งแรกของคณะเรา ซึ่งครั้งนี้คณะบุญของเราก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับ ทั้งข้าวตอกและดอกไม้อย่างพร้อมเพรียงทีเดียว สังเวชนียสถานแห่งแรก คือสถูปพุทธคยานะครับ เป็นพุทธสังเวชนียสถานที่มีความสำคัญที่สุดของชาวพุทธทั่วโลกนะครับ เป็นเวลากว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วที่สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์รวมของนักแสวงบุญชาวพุทธผู้มีศรัทธา เนื่องจากเป็นที่ตั้งของสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ พุทธสังเวชนียสถานแห่งนี้มีความสำคัญที่สุดของชาวพุทธทั่วโลกนะครับ บริเวณนี้จึงมีการตรวจตราอย่างเข้มงวด สำคัญเลยคือห้ามพกกล้องถ่ายรูป อุปกรณ์แกดเจ็ต แม้กระทั่งสายชาร์จ หรือนาฬิกานะครับ ใดๆเข้าไปในบริเวณสถูปทั้งสิ้น จะมีเฉพาะสตาฟที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นจะสามารถนำเข้าไปได้ ณ ตรงนี้เราจึงมีเพียงรูปถ่ายเล็กน้อยเท่านั้นมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สำหรับใครที่หลงลืมนำอุปกรณ์เหล่านี้เข้าไป อาจจะต้องเป็นเรื่องลำบากทีเดียวที่ต้องเดินนำออกมาฝากที่ด้านนอก ดังนั้นให้เพื่อนๆเตรียมตัวตรงนี้ไว้ด้วยครับ และเรามีเพียงภาพบรรยากาศภายในเล็กน้อยมาฝากเพื่อนๆเท่านั้นนะครับ ภายหลังจากที่เราได้ไปกราบสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ด้วยความตื้นตันสุดจะบรรยายได้ครับ แต่ตามแผนการแล้วเราจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นรับปากว่าจะต้องจัดหาภาพและรายละเอียดประกอบเพิ่มเติมให้ได้เต็มที่เลยครับ เมื่อออกจากเจดีย์แล้วเราค่อนข้างงงเล็กน้อยครับ สำหรับมือใหม่ที่เคยมา แต่สำหรับคนอินเดียนั้นคนไทยมีอิทธิพลต่อเขาค่อนข้างสูงเลยครับ เพราะภาษาอินเดียที่เราเตรียมฝึกซ้อมมานั้นแทบเรียกว่าไม่ได้ใช้เลย คำทักทาย คำเชื้อเชิญ หรือแม้กระทั่งการใช้สกุลเงินบาทในประเทศนี้ก็ง่ายดายไปเสียทั้งหมดเลยครับ เราจะพาไปดูบรรยากาศกลางคืนของประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งเราเดินทางกลับที่พักของเราโดยรถสามล้อไฟฟ้า ซึ่งง่ายและสนุกสนานมากเลยครับ
คลิปคลิปวันนี้เดี๋ยวจะ night life
เดี๋ยวจะกลับโดยใช้
ตุ๊กตุ๊ก
บ้านเราอ่ะ
ตุ๊กตุ๊ก
ห้าคนเดี๋ยว
เดี๋ยวจะพาไปดูวิวกลางคืน
วัดไทยมากัด
White Thai Magat.
เราก็กลับถึงวัดโดยสวัสดิภาพ ซึ่งได้เวลาทำวัดเย็นพอดี สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวสวัสดีครับ พบกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะครับ จะไปพบเจอกับอะไรบ้าง ฝากเพื่อนๆกดติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ